วันที่ หนึ่ง กันยา เด็กเศรษฐศาสตร์ที่อยู่ปี สอง มกรุงเทพ มีเรียนเช้า แปดโมงสี่สิบ ซึ่งแน่นอนว่าตื่นทันอยู่แล้ว ซึ่งวันเนี้ยเรียนวิชาไมโคร แล้วก็ต่อ ด้วยวิชาพักเที่ยงที่เราลืมไปหมดแล้ว
Welcome my คิวนา
เจอกันอีกทีตอนสอบ เดี๋ยวจะเอาหนังสือไปต้ม แล้วก็กิน แล้วก็เข้าสมอง แล้วก็สอบ แล้วก็ลืมอีกรอบหนึ่งนี่แหละวัฏจักรชีวิตของเด็กมหาลัย ซึ่งมีใครคิดอย่างนี้ตอนเรียนบ้าง เราอะเคยคิดเล่นๆด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละ วันเนี้ย enjoy มีกินก๋วยจั๊บกับเพื่อน แล้วก็มาเรียนต่อ หลังจากนั้นก็กลับห้อง วันเนี้ยเป็นวันที่เลิกเร็วที่สุดแล้ว ประมาณบ่ายสามก็เลยกลับมาเวฟไส้กรอกกินที่ห้อง ซึ่งเหมือนเวฟนานเกินไป ไส้กรอกแตก ซึ่งกัดไปทีนึงอะกรอบมันแทบแตก แต่ก็นะ ก็คนมันหิวอะแถมพันธุ์ไทยที่ซื้อมาเมื่อวานเนี้ย ตั้งใจว่าถึงห้องแช่ฟรีซแป๊บเดียวทำนู่นนี่นั่น แล้วก็หยิบออกมากินเลย สรุปยันเช้า แข็งโป๊กและตอนเช้าคือยังไงไปเรียนต่อกลับมาตอนเย็น
ฟังเสียง
คือโคตรแข็งแถมลูกชิ้นก็กินไม่ได้ไส้กรอกมันก็ดูแบบอืมดูน่ากินที่สุดแล้ว
ฟังเสียงตั้งแต่นะแช่ช่องฟิต ฟังเสียง
บอกแล้วชีวิตเด็กมอกรุงเทพหนึ่งวันนะไม่มีคำว่าราบรื่น
โอ้ ดู แช่ไปจนลืมอะ